จุด P จุด T และจุด M อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน จุด P จุด T และจุด M มีอยู่สามจุดนะคะ อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เราจะทำการเขียนเส้นตรงก่อนเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากเส้นได้เลยค่ะ อาจจะเอียงหรือแบบไหนก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตรงตามแนวนอนแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะเส้นตรงก็จะต้องมีหัวลูกศรทั้งสองข้าง หลังจากที่ลากเส้นแล้วนะคะ ใส่หัวลูกศรทั้งสองข้างค่ะ ต่อไปนะคะ กำหนดจุด P จุด T และจุด M อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ก็คืออยู่บนเส้นตรงที่เราวาดขึ้นนะคะกำหนดจุดแรกก่อนค่ะ เป็นจุด P ตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะคะ ให้อยู่บนเส้นตรงที่เราวาดขึ้นมา ต่อไปนะคะ ก็กำหนดจุด T ให้อยู่บนเส้นตรงที่เราวาดนะคะและต่อไปกำหนดจุด M ให้อยู่บนเส้นตรงที่เราวาด เราก็จะได้จุด P จุด T และจุด M อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ดังภาพค่ะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.